เดี๋ยววันเดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตการทำงานของตัว ก้านกล้วย ลิฟเตอร์ นะครับ ตัวที่เราเอามาโชว์นี้ก็เป็นก้านกล้วยเหมือนกัน แต่เป็น เรียกรุ่นว่าเอราวัณเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ การใช้งานเหมือนกัน อุปกรณ์ที่อยู่ในมือผมนี่คือ รีโมทเขาเรียกรีโมทแบบมีสาย เป็นอุปกรณ์เสริมที่เรา มีมาให้สำหรับรถทุกคันที่เป็นลิฟเตอร์ออกจากเรานะครับผม ตัวลิฟเตอร์จะรับน้ำหนักได้ประมาณ ห้าร้อย กิโลกรัม นะครับ เดี๋ยวไปดูลักษณะการใช้งานกัน เอา ตัวแรกที่ยังไม่ใช้รีโมทกัน เราจะเปิดสวิตช์ ตรงนี้ นะครับ จะมีไฟเตือนด้านบนกระพริบเป็นสีสี การขึ้นลงใช้งาน การเปิดปิดเราจะ ใช้เปิดปิดเหมือนรถกระบะทั่วไป กดสลัก กดสลักล็อก safety นะครับ แล้วก็ขึ้นลง ลงถึงพื้นเราก็ปล่อย นะครับ ตัวนี้มันจะไม่มีไม่มีคัทเอาท์ที่ตัวฝาท้าย นะครับ มันจะสามารถ ไปได้ยันพื้นต่างระดับตรงส่วนไหนก็ได้สูงต่ำกว่ากันก็ใช้ได้ อ่ะทีนี้ เราก็มาดูแบบมีสายใช้สายกัน เดี๋ยวลง การใช้งาน สายเวลามีสินค้า เราก็สามารถจับและใช้รีโมท ถ่ายวิดีโอไว้เหรอ?